สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แพรมีเป็นตัว FORD RANGER นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว 2.2 XL นะคะ เป็นเกียร์ 6 สปีด ปี 2016 นะคะ รถบ้านมือเดียวไมล์แท้เลยนะคะ 60,000 กว่าโล เดี๋ยวเราไปเริ่มดูรายละเอียดผิวพรรณกันเลย ตัวนี้นะคะ ภายนอกเนี่ยจะเป็นสีเทานะคะ ไม่ได้เป็นตัวยกสูงนะ ตัวนี้เป็นตัวเตี้ยแต่ก็ดูไม่เตี้ยนะ ผิวพรรณรอบตัวรถนะคะ แพ้ให้ 99% เลย นี่ ดูความสวยงามของตัวรถนะ นี่นะคะ โอเค เดี๋ยวเรา ไปเริ่มดูรายละเอียดกัน เริ่มกันที่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัว Minor Change แล้วดูกระจังหน้านะคะ นี่เลย ไฟนะคะ ใสกริบเลยนะคะ ดูกระจังหน้าสวยงาม แต่งแบบ ตัวเชนแล้ว นี่ ผิวพรรณเนี่ย 100% นะคะ ไม่ต้องเก็บเลย สภาพดีมาก มีสปอตไลท์คู่หน้านะคะ ตัวนี้ เป็น ตัว 2.2 6 สปีดนะคะ สีเทา ตัวนี้เนี่ยได้ยางโยโกฮาม่านะคะ ล้อแม็กโรงงานเลย ตัวนี้เนี่ยได้เป็นยางซีรีส์นะคะ 265 65 R17 นะคะ ตัวนี้ นี่นะโยโกฮาม่า เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด้านหลังนะ สำหรับด้านหลังนะคะ ตัวไฟท้ายเนี่ยมีแต่งขอบโครเมียมมาด้วยนะคะ ดูเท่ๆสวยงาม มีกันชนท้ายตัวนี้ มียางอะไหล่ครบเลยนะคะ ดูยางอะไหล่ ภายในเนี่ยแบบ รถไม่เคยลุยอ่ะ สะอาดมากนะคะ ตัวแม็กไลเนอร์ นี่ อันนี้นะคะ แม็กไลเนอร์เนี่ยแทบไม่เคยมีบรรทุกเลย ดูพวกรอยแต้ม QC รอยซีลรอยอะไรทุกอย่างนะคะ เดิมๆนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูภายในกัน เดี๋ยวเรามาดูกันที่ภายในนะคะ สำหรับภายในนี่ดูสติกเกอร์ ดูหัวน็อตนะ นี่เลย รถเดิมมากนะคะรถมือเดียว คันนี้ ภายในเนี่ยเป็นเบาะเดิมโรงงานเลยนะคะ กระจกไฟฟ้า คันนี้เนี่ยไมล์แท้นะคะ 60,000 กว่าโลรถปี 2016 นะคะตัวนี้เป็นตัว 2.2 XL นี่นะคะเป็นเกียร์ 6 สปีด วิทยุฟอนต์เดิมโรงงานหมดเลยนะคะภายในเนี่ยจะเป็น สีดำ นี่สวยๆเลย เรามาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องนะคะนี่ สวยงามไร้ที่ติเลยนะคะคันนี้เนี่ยรถเดิมไม่มีชนแม้แต่นิดเดียว โช้คนะคะ ฝากระโปรงเนี่ยเป็นค้ำโช้คหมดเลยสองข้าง ดูรถเนี่ยดูหัวน็อต ไม่มีขยับนะคะดู เครื่องนี่เดินเรียบเลยนะคะตัวนี้เป็นเครื่องดีเซลนะ เสียงนุ่มมาก รถไมล์แท้นะ 60,000 กว่าโลนี่ดูสภาพน็อตนะ เครื่องนี่ใหม่กริบเลยรอยซีลคานเคิน นี่นะ ดูฉนวนกันความร้อน พร้อมใช้งานสุดๆเลยนะคะคันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัว Ford Ranger 2.2 XL ตัวปี 2016 คันนี้นะคะ อย่างที่แพรบอกไปคันนี้เนี่ยได้รถบ้านมือเดียวนะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะคะ เครื่อง 2002 ดีเซล ราคานะคะ แพรเปิดขายอยู่ที่ 358,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามแพร 0819391844 คันนี้นะคะ แพรบอกเลยว่าได้รถบ้านมือเดียวนะคะ ไมล์แท้ 100% ไม่มีชนนะคะ ผิวพรรณเนี่ยแพรให้ 99% เลย ใครสนใจนะคะทักเข้ามาดู มาลองขับได้นะคะ วันนี้แพรต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณค่ะ